เอาละครับคุณผู้ชมครับอยู่ในช่วงที่ 3 กันต่อนะครับกับรายการเพื่อเธอนะครับและแน่นอนช่วงนี้เราก็จะพบกับหนุ่มดิวอรุณพงศ์นะครับซึ่งหนุ่มคนนี้นะครับวันนี้เขามี
ค่ะ
DIY เกี่ยวกับฮาโลวีนด้วยแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมไปชมเลยดีกว่าครับวันนี้
กินได้ด้วยกินได้เหรอ
กินได้ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ เนื่องจากใกล้เทศกาลฮาโลวีนแล้ว วันนี้ Idea for You จะทำคุกกี้แดร็กคูล่ากันนะครับผมคุณน้องๆ คุณหนูๆทั้งหลายนะครับ <laughs> กลับมาเสียงเดิม <laughs> คุณน้องๆคุณหนูๆทั้งหลายนะครับผมถ้าเกิดอยากทำคุกกี้แฟนซีลายแดร็กคูล่าเนี่ยต้องดูเลยนะครับผมเอาละเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ในวันนี้ที่ต้องเตรียมเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนี่เลย คุกกี้ครับผมจะเป็นคุกกี้ รสอะไรก็ได้นะครับผมแต่อยากจะให้เป็นแผ่นใหญ่นิดนึงนะครับผมเราจะได้ ทำเป็นลวดลายฟันและลวดลายเขี้ยวได้นะสิ่งต่อไปที่ต้องเตรียมคือมัชเมลโล่อันเล็กๆแบบนี้นะครับผมพยายามหาให้ลายได้แบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นส่วนของฟันแดร็กคูล่านะครับและต่อไปก็คือนี่อัลมอนด์ครับ เอามาทำอะไรนี่เราจะมาทำเป็นเขี้ยวแดร็กคูล่า นี่ฮะ เราจะมาทำเป็นแบบเขี้ยวแดร็กคูล่าอย่างนี้ และต่อไป แยมสีแดง ไม่ใช่เลือดนะอันนี้มันคือ เหงือกของแดร็กคูล่า โอเคครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เราก็จะได้2อันหั่นครึ่ง2อันประกบกันจะเป็นริมฝีปากของแดร็กคูล่าอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมา เราก็จะเอาแยมสตรอเบอรี่ทาลงไป เราจะทำบนบริเวณเหงือกของ แดร็กคูล่าแล้วเราจะเอาเจ้ามัชเมลโล่อันเล็กเนี่ยนะครับผมเรียงไปเป็นฟัน แล้วก็เอาคุกกี้อันหนึ่ง มาปะเข้าไปอย่างนี้นี่ครับผมเราก็จะได้ ลักษณะเป็นเหมือนฟันอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนี่เห็นว่า นี่ดูกันดูครับ แต่ตอนนี้ ยังขาดเขี้ยวเดี๋ยวเราจะมาทำเขี้ยวกัน วิธีการทำเขี้ยวง่ายๆเลยหยิบอัลมอนด์มา แล้วเราก็ เหลาอัลมอนด์นะครับ พอเราได้เขี้ยวแดร็กคูล่าแล้วนะครับผมเราก็ จุ่มแยมนิดนึงให้เหมือนเป็นกาว แล้วก็ ใส่มันลงไป เสร็จแล้วครับนี่เลยคุกกี้ต้อนรับฮาโลวีนนี่คือคุกกี้แดร็กคูล่าครับผมแต่ว่าแดร็กคูล่าของผมเป็นแดร็กคูล่าฟันล้มครับตอนเด็กๆไม่ได้จัดฟันมาก่อน และนี่ก็เป็นไอเดียง่ายๆนะครับผมสำหรับให้คุณน้องคุณหนูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับผมได้สนุกกันในเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมนอกจากจะได้กินคุกกี้แสนอร่อยแล้ว ยังได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานสวยงามเป็นผลงานศิลปะแบบนี้ได้อีกด้วยนะครับผมจำไว้เลยทุกอย่างนะครับผมสวยงามขึ้นได้แค่คุณมีไอเดียครับผม แต่ตอนนี้ขออนุญาต ทานอร่อยมาก
นี
อ่ะ
่
ก็ลองไปทำกันได้ไม่ยาก
ไอเดียดีนะคุณทำเป็นแบบฟันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบผีแห่เงี้ย
อืม ครับผม แอะเฮ่อย่างเงี้ยนะ
พี่ดิวกินโชว์ด้วย
กินโชว์ด้วย
กินโชว์ด้วย
ทำเองกินเองเค็มเอง
เพราะเชื่อว่าคนอื่นจะไม่กินไง
อืม
ไม่ดิวยืนยันไงว่ามันกินได้ก็เลย
ใช่จริงๆ
ครับ
กินให้ดู
มันกินได้แต่เราต้องทำเองไง
กินให้ดู ใช
ใช่นะคะอ่ะลองไปทำกันได้ค่ะชอบคุกกี้รสไหนก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย
่